ไปกันลุยกันต่อ chapter สองกับ Krauser
อือ เอาปืน
Leon and Krauser in Town
ต้องเอา rocket ไป
อ๋อมึงเอาไปแล้วกูไม่เอากูจะเอา
ไม่เอาหรอกว่า
กูไม่เอากูจะเอาแมกนัมไปแทน
เอ้ยใช้มือเปล่า
ไม่หมายถึงเออเรื่องของมึงแล้วกันเอาที่มึงสบายใจเลยกูเอา
ฮะ
กูยังจัดไม่เสร็จเลยฮะ
กูขอโทษ
ให้กูให้กูบอก
กูไม่กูนึกว่ามันแบบ ready ไงคือกู ready แล้วมึงก็รอมึงกดไง
เดี๋ยวกูเอาดิวโดเรืองแสงแทงใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือพี่ไม่มีกล้องแล้วถ้าเกิดพี่พี่เอากล้องมาเดี๋ยวน้องจะได้เห็นว่าพี่จับดิวโดนี่แทงมันนะคอยดู
The situation in the village is
ไม่แทงหน้าด้วยแทงตูดด้วยนะ
they're in
สะบัดบิด
มัน
บิดบิดด้วยเนี่ย
control of the O W
โคตรเกย์เลย
บิดแล้วแทงเอาไม่ได้แปลขอโทษโทษโทษอะไรนะ เกิดขึ้นที่นั่น
Made our way upstream towards Javier Hidalgo's mansion.
เรามาถึง อัพอะไรนะทางทางต้นทางต้นน้ำของของเจว่าฮะ
To uncover
ชายคนนั้นบอกว่ามีบางอย่างเป็นเป็นปริศนาอยู่อ๋อเนี่ยขี่เรือมาก็นี้ก็เป็นเนื้อเรื่องไอ้ระหว่างภาคภาคสองภาคสี่ที่ลีออนทำอะไรมาก่อนแล้วเจอคาวเซอร์กับแล้วลุยกับคาวเซอร์มาก่อนเป็นยัง
อ๋อก็เขา
ไงอะไรเงี้ย
You don't have to worry.
อ่าใช่
ไม่ต้องห่วง
You're fine.
คุณไม่ เป็นไร
We're not going to hurt. We're the ones who saved you.
เราไม่ทำลายเธอ หรอก ฉันคือคนที่ช่วยเธอไว้
อืมจำเอาไว้ซะ
เอาง่ายๆว่ากูจะทวงบุญคุณนั่นเอง
อืม
So, you're the girl, huh?
<laughs> งั้นเธอคือเด็กผู้หญิงใช่ ไหม
The one from Javier's mansion?
เออ
อยู่ที่อะไรนะคนที่มาจากจาเวียแมนชั่น
อืม
ผู้คนในหมู่บ้านนั่นน่ะเกิดอะไรขึ้นกับเขาอ่ะ อ๋อพ่อแม่งตายหมดละ
They're all dead.
อืม พ่อแม่งด้วยนะ
<laughs> พ่อแม่งตายหมดละ
แล้วลูกล่ะ
We're here on a mission,
เรามาทำภารกิจอะ
looking for an American who contacted Javier about a virus.
เรามาตามหาคนอเมริกัน นะ ที่ได้ยินว่า ติดต่อกับไวรัสของจาเวียเราต้องตา
We need to find Javier.
มหาจาเวีย
We were hoping you could take us to Aparo.
ผมว่าคุณจะพาเราไปที่เอาอัปโลได้อือฮึ
อ่าตกลงเชื้อจาเวใช่ไหมอันนี้
ไม่ได้ อืมใช่
โอ้เชื้อเยอะนะ
เชื้อเยอะใช่หลายเชื้อแล้ว
จี ซี
จี ซี เดี๋ยวก็มี A ถึง Z อ่ะ
เออ
เหมือนวิตามิน B ถึงถึงซิงค์อะไรเงี้ย
That's Javier's.
เออประมาณนั้นแหละ
นั่นนี่คือจาเวียใช่ไหมเออ ใช่
ฉันหนีมาจากที่นั่นแหละ
ฉันหนีจากที่นั่นนั่นแหละอืม
เออ
อ่ะเรียกเลยอ่ะ
เออ
มาคิดเฮ้ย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 
เอาเปลี่ยนปืนไหมเหรอ
ไม่เปลี่ยนแล้วกูใช้ปืนกูใช้ปืนพก ไง
We found was a water channel.
อย่าลืมสิเก็บ
เออ
We should be able to get up.
สิเออนั่นแหละ
แล้วมันไม่เก็บ
ฝัน คือเกมนี้บอกตรงเจออะไรก็ได้อย่าอย่าเจอแมลงสาบ
เดี๋ยวกรีดแตก
ภาคเก่าๆมันย้อนมา ภาคเก่าๆมันย้อนมาอ้าว
กรีดแตกแน่นอนมึง
เป็นคลิป
อะไรนะ
เป็นคลิปที่เรตติ้งแม่งโคตรดีเลยเด็กจะจะดูกูกี้ทำไมเนี่ยถามจริงเหอะโอ้โห
ชอบกับพี่ป๋องคิดมันน่าค่ะ
You
อะไร ประมาณนี้
haven't told us your name yet.
ยังไม่บอกชื่อฉันเลยอ่ะ ชื่อแมนูเอล่า
อืม
Pleased to meet you, honey.
ชื่อนูเทลล่าเอง
อืมแล้วนั่นอะไร
งั้นดีที่ได้พบนะนานูนานูเทล ล่า
Hear me out.
เมนูเอล่า
You could be more careful.
ยิงได้ด้วย
เธอคุณต้องระวังนิดนึงนะโอเค
ยิงได้ด้วย
Do as we say.
ยิงน้ำ
ให้บอกก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
Stay close.
ให้อยู่ใกล้พวกเราไว้
อยู่ใกล้ๆใจไหม
Alive.
ไม่งั้นตายเข้าใจไหมเออ
เห็นไหมเนี่ยฟันมีดอยู่เนี่ย
ค่ะ ของมึงแย่งกูตลอดเลย
เออ มันก็ได้จำกัดไม่ใช่ยังไงวะ
ก็จริงอะนะ อย่างหนึ่งกูไม่ใช้ทำกูใช้ปืนพก
This must be the discharge
นี่คงจะเป็นตัว discharge channel ไอ้แบบเหมือนกับเป็นรางเก็บเฮ้ยนั่นอะไร
ปาปิรันย่า
ปลาปีรันผ้า
Time, do they?
อ๋อ
โดนกัด
มาถึงกัดกูก่อนเลย
กัดกัดหัวนมกัดหัวนมกัด <laughs> ไม่โดนกูเลย <laughs> ไม่โดนกูเลย
กูใช้มีดก็ได้วะวันหลังเฮ้ยตกใจ
เฮ้ยตกใจโอ้โห
เอ้ยอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยเปลี่ยนยากแล้วเหรอไม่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 เอา
ปีรันผ้ามาอีกแล้ว
กูเอาเอามีดรอเลย
มึงฟันไว้มึงเออมึงฟันไว้มึงฟันไว้กูยิงเอง เพราะเพราะกูเหนื่อยเวลากูฟันกูต้องสะบัดแขนฟันนี่เข้าใจไหมกูเหนื่อยไงกูยิงกันแล้วกัน
โอ้ยลิกเกอร์อีกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตั๊กแตนยงโยขี่โดทับดอกจำปา
อะไรวะ โอ้ โอ้โห
ชื่อยาวเนาะชื่อเพลงยาวใช่ไหมเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดได้ด้วยเทพมาก
ใจเย็นๆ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 เอ
ใจเย็นนะค่อยๆสู้กันนะฮะ
อ
Weight loss plan, wait.
แหม่อย่างนี้ต้องสีน้ำหนักเบามาก
โอ้น้ำหนักเธอเบามาก โอ้
ผีว่ายน้ำได้เย็ดเคโคตรโคตรเท่
กูจำได้พักก่อนตกน้ำตายไม่ใช่หรือไงวะ
ภาคก่อนๆมันว่ายน้ำไม่ได้พี่
อ๋อโบนัสงอ
กูเนี่ยกูทั้งนั้นเลยเนี่ยไม่ต้องมาพูด
ยามันขึ้นทางกุ้งกู
ของกูก็ขึ้น
นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เมื่อกี้แต่กูขึ้นเยอะกว่า
จ้า
อย่าเดี๋ยวกูดิวโดแทง
ดิวโดอีกแหละ
เออ
อุ้ยตกใจนึกว่าซอมบี้
นั่นสิ ทำไมเลือดเปลือกขนาดนี้วะ
ก็เมื่อกี้ไงเลือดเต็มหน้าไอ้
เฟลน่า ทำไมถึงอะไรนะ
What do you
วิธีที่ได้หมายความว่าไงอ่ะ มันก็แค่มึงหยุดฟันอีกกูฟังอยู่
อ่า
ไปเถอะไอ้หนูเราต้องมีเรื่องต้องไม่ต้องถาม
ไอ้
ไม่รู้สิฉันแค่ไม่คิดว่า ฉันมาทางนี้ อ่ะฮะก็ดูก็เข้าใจดีเลือดเต็มตัวกูแล้วเดี๋ยว
นั่น อืม อืม
Do you want to find Javier so bad?
อยากจะเจอจาเวลมากขนาดนั้นเหรอ
อ่า
เหตุกับดักอ่ะฮะแล้วก็ monster ทั้งหมดคิดว่า จะเดินผ่านไปได้ง่ายๆเลยไหม แต่คิดว่าไม่อ๋อจะพาเราไปไงแต่ว่ามีกับดักเยอะไงอะไรเงี้ยกลัว
เออ เออ นี่ไง
แล้วไปกูโดนจับเฮ้ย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 
เอ้ยช่วยช่วยช่วย เอ้ย
thank you
แล้วกูจะโดนกัดแทน
ยิง กูยิงไม่ได้เลยนะเพราะว่าพ่อกูอยู่ใน
เออ
cutscene นะกูยิงไม่ได้เลยนะ
จะโดนกัดอยู่นี่
งั้นเรามาเรามาคุยเรื่องความตนทีหลัง
โดนโดน
Like a maze here.
ไปกันเถอะ
โดนซอมบี้เราหวี
ที่นี่เหมือนที่นี่เหมือนกับเขาวงกตนะอ๋อ
นี่ นี่นี่นี่
rocket แล้วมีปืนเฮ้ยลูกซองเฮ้ยไม่ใช่ grenade launcher นี่หว่า
อีเจ๊หลบนี่เห็นไหมเห็นไหมยิงเนี่ยโอ้สีสี
launcher มี launcher ด้วย แขนมันทะลุกำแพงไปแล้วอ่ะ พอร์ตไม่ค่อยดีเลย เฮ้ยอย่าสั่นดิจออ่ะจอยอ่ะจออ่ะสั่นอยู่นั่นแหละแหม
อืม
ไม่เคยโดนเลย
ยิงหัวนะเนี่ย
กูพยายามอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
โอ้
กูยิงกูยิงกูยิงตั้งนานแล้วไอ้จอก็จะหมุนไปไหนวะโอ้
พี่เมื่อกี้ผมยิงพี่ไปแล้ว โอ้
ของของของเสร็จกู
ของ ชิ
เราอยู่ไหนกันเนี่ย
Came down those stairs.
ฉันลงมาจากบันไดนั่นแหละอืมกูปีนลงมานะกูไม่เดินลงบันไดกูอินดี้
อืม แล้วซอมบี้ตัวเมื่อกี้มันวิ่งวิ่งตามผมมา
นั่นดิมาอีกแล้วเหรอ้
โอ
มาอีกแล้วไอ้นี่อีกแล้ว
นี่ยิงยิง
มาโยกเป็นชาวล็อกเลยแม่ง
ยิงไข่ยิงไข่
โยกเป็นชาวล็อกเลยแหมพี่ก็ตายซะแล้ว
โอ้
น้องไม่ต้องสงสัย
เอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย
กดกูกดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวกูกดอยู่เหมือนกันเสร็จ
เดี๋ยวนี่ได้แล้ว
เสร็จเสร็จมึงไม่ได้แชร์แชร์
แชร์แชร์
ของมันแชร์แชร์มาแก มันมาเยอะใจตัวนี้เนี่ย Cover me I'm reloading
แม่งอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ อย่ามาถามกูตอนนี้เล่นอยู่
แล้วก็แมลงสาบก็เดินมา
อิ้วไม่มาหรอก
เอ้ยเอ้ยตกใจ
ที่นี่เขาทำความสะอาดอย่างดีไว้ไม่มีแมงสาบง่ายๆหรอก
นี่อ่า
ตามทันเลยอีนี่แม่งโคตรเก่งเลย
อืม
ไอ้พวกกูมาเร็วนะ
โอ้โห อ้าวโอ้โหเลือดเต็มหน้ากูเลย
อย่าอย่าอย่า
I'm loading
นี่ headshot ไหมบวกโด bonus damage ไหม
โอ้ไม่โดนเออ
อืม
ลงลงไปเถอะ
ตั้งสมาธิในการยิงเลยทีเดียวต้องตั้งสมาธิเลยทีเดียว โอ้ยเมื่อยว่ะ เมื่อยมือถือจอยแม่ง คือมันตัดจากการถือจอยสติ๊กธรรมดาไงเนาะอันนี้พี่ต้องยื่นมือแบบต้องตั้งมือเพื่อแบบเล็งการยิงอ่ะมันเหนื่อยเนี่ย อะไรวะ hunter อ่ะ
อ่ากบ
กบ
กบกบ
ต้องยิงที่ขารู้สึกว่า
นี่ช็อปเปอร์ไอกาแฟกูวะ
กาแฟกลัวถ้ากาแฟอยู่กาแฟกรีดอ่ะใช่ อิ่วอิ่วเลยทีเดียว ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้ยเอ้ยท้อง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  ซอมบี้สวัสดี
โอ้ยระเบิด
ใช้ไงวะ
สักปุ่มแหละ
อ่าทอง
กูอยากจะลองเหมือนกันแต่กูเปลือง ว่ากูว่ากูกดนี่กดเนี่ยแล้วก็อาหนึ่งมึงใช้ยาทำไมครับ
เออ ขอโทษ
มึงใช้ยาทำไมอะ เลือดมันยังไม่เสียเลยอะ
กูไม่รู้กูจะกดปุ่มระเบิด
มึงไม่ต้องหาหรอกกูไปเองไม่ต้องหาเขาเซอร์เดียว
ก็คือ โอ้โหแมงมุม
ไม่เป็นไรนี่กูไม่ซีเรียสเท่าไหร่
แมงสาบมายังมีพิษ
แมงสาบนี่หนักกว่า
อ๋อ
มาทางนี้ค่ะเอา
โอ้ยกบก็มา
มากบอีกแล้วมากบอีกแล้ว What the fuck
โอ้ยมึง ไม่ให้กูฆ่าตัวก่อนก็ได้
What the fuck is this shit I'm not sign up for this shit you know กูไม่ได้มาเพื่อการนี้นะเว้ยบอกไว้ก่อน มายิงซอมบี้ไม่ได้มายิงกบไอ้ห่า มุมกล้องก็หันเหลือเกินมุมกล้องเนี่ยมันเป็นไรเนี่ยมุมกล้อง
โอ้ เออยิงหัวแตกแล้วเว้ยเออเออเออ
มึงยิงง่ายกูต้องมาหันกล้องหันปืนตามให้โดนเนี่ยโคตรลำบากเลย
เร็วๆกบตามหลังอยู่
ไม่ตามแล้วเห็นไหม
กบไม่ตามอะไรละมาเนี่ย
กบไปประมาณว่าเออเออช่างมันเถอะกลับดีกว่าอะไรเงี้ย ไม่เปลี่ยนใจแล้วอะไรเงี้ย
เปลี่ยนใจแล้วโอ้ยแบ่งงับปากมาแต่ไกล
ยิงเสยคางโคตรเท่เมื่อกี้ ไม่เลวนี่นะเออ
เอ้ยย่า
มึงห้ามใช้
โอเคขอโทษ
มึงห้ามใช้มึงใช้แหลกใช้ใช้ผ่านกูไปแล้วมึงอย่า
โอ้
โอ้
โอ้มันดีมากเลย
เยี่ยม เยี่ยมแล้ว
อ๋อ
ทางไหนกันดีทางนี้ฮะ
ทางนั้นเหรอ
ทางนี้ค่ะ
โอ้มาไอ้กูเจอซอมบี้
ก็ก็ดีนะ จะยิงให้หมดเก็บคะแนนยิงนมแตกซอมบี้
ยิงนมแตก
ไม่ไปสุดไม่ไปใช่ไหม มันจะไปหมดเลยอ่ะ
โอ้แมงมุมก็มา
มันก็เลี้ยวเดิมเดียวนี่หว่าใช่ไหมมันก็ที่เดิมนี่หว่า
ใช่ โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยกู
กูรำคาญมุมกล้องอ่ะตอนนี้เราตรงอ่ะโคตรรำคาญเลย
โอ้ยเงินเงินกู มาไปฟุ
อยู่ข้างล่างกันเพียบเลยอ่า
ว่ากูยิงให้เลือดเลือดเต็มหน้า
อ๋อเลือดเต็มหน้าปืน
ปืน กูได้เออเงินกูก็ได้
เรื่องของมึงแล้วกันแชร์จะได้ไม่ต้องห่วง
There's a passage up this way, but
โอ้ยกู
มีทางนี้อ่าจะพาเราไปข้างนอก
กูไม่อยาก
So Javier's mansion is closed.
งั้นจะเป็นเมชั่นก็ปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย
Mm-hmm.
ประมาณนั้นฮะอือฮึ เอาที่มึงสบายใจ
อืม
เลย
So what what did Javier...
แล้วไอ้จาเวนี่คืออะไรคะเอามึงถามกูถามมึงก่อนไม่ใช่เหรอ
เออ เออ
Nothing. What is it?
เปล่า ค่ะหนูลืมไปแล้ว อืม
บอกลืมมันเถอะค่ะ
อีดอกทองอีดอกทองนี่ก็แหม
โอ้อยากกดลิฟต์
ไป
เดี๋ยวแมงสาบโผล่
ขึ้นลิฟต์ เมื่อยมือว่ะตอนนี้บอกตรง เฮ้ยเลิกเล่นเถอะไปเมื่อยละเหนื่อยละจบเถอะไป
ไม่มึงเหรอ มาแล้วครับครับพี่พี่ไม่
เมื่อยจริงเลยแบบยกแขนยกแขนเล่นแล้วมันเหนื่อยนี่น้องเข้าใจป่ะ
น้องบอกเฮ้ยพี่อย่าเพิ่ง
ปกติถือจอมันวางไว้ที่เอวได้วางไว้ที่ที่ขาได้อะไรเงี้ยนี่มัน
เออ บอกแล้วให้ใช้จอตั้งแต่แรก
เก็บซอง ซื้อมาแล้วมึงเข้าใจกูบ้าง
เออสม
อันละเกือบพันอ่ะมึงใช้คุ้มค่านิดนึง
ยิงกล้องได้ไหม
ไม่ได้ไม่ใช่เมทัลเกียร์
เสียใจ
ทีนี้ก็ยืนดูเฉย สไลเดอร์สไลเดอร์เฮ้ยตัวอะไรวะปลาใช่ไหมโอเค
อ๋อ
ระวังด้วย
อ้าวอ้าวไม่โอ้ยอยากยิงแล้ว
สม เย
อ้
อีนี้ก็สนุกก็อยากเล่นไว้เล่นอ๋อ
ี ทำไมกูโดน
กูยิงไม่ได้กูเป็นลีออนมันอยู่ใน cutscene กูยิงไม่ได้เห็นไหมเห็นเป้ากูป่ะกูยิงไม่ได้มันต้องยิงคนเดียวตอนเนี้ยเห็นไหมกูยิงไม่ได้
โอ้ แล้วลีออนไปไหน
ชม ก็ไหลแถวนั้นแหละ
แล้วทำไมกูต้องคนเดียว
เดี๋ยวกูขึ้นมาแล้ว
มึงขึ้นไปได้ไหม
กูขึ้นมาแล้วไงเข้าใจไหมหลักๆเลยอะ
แล้วกูล่ะ
This way เลยเลยเลย
แล้วกูล่ะ
กูไม่รู้เรื่องของมึงแล้วกัน Reloading cover me
น้ำน้ำกระจาย
Thank you ขอบคุณค่ะ จริงก็อยากให้มันเป็นทำแบบเล่นปกติปกติไม่ได้วะทำไมต้องเล่นแบบนี้แล้วมุมกล้องก็แบบแหม หันไปหันมาได้งงชิบหายเลย
เออ
งงจริงน้องถ้าน้องเล่นพานี้น้องถ้าน้องเล่นเองน้องจะเข้าใจว่างงมากยิงไม่โดนเลยจริงเพราะว่ามุมกล้องมันหันตามแบบเขาเรียกว่าไงมันเหมือนกับหันเป็นหัวคนจริงเข้าใจไหมมันแบบงั้นมันจะเล็งยากมาก
ใช่ แต่หัวเราเป็นหัวเดียวกันเลย
เออหัวเราหัวเดียวกันเรียกว่าหัวเดียวกระเทียมรีบ หัวรีบกระเทียมโอ้โห
โอ้พี่อีกแล้วเหรอ
กูโดนกัดเนี่ยกูเสียเลือดเลยนะรู้ป่ะ
จริงเหรอ
เออ เมนูล่าระวัง บ้าเอ้ยระวังด้วยอืมไปตามไปโดนซอมบี้ลากไปซ้ำแล้วนะ
วิ่ง
เอ้าแล้วมึงฆ่าซอมบี้หมดเลยเหรอ
เอ้า
เฮ้ยเก่งไปป่ะ
วัวไม่ได้ฆ่าครับ
เก่งไปป่ะ
หนีหนีวิ่งหนีไอ้ตัวนี้ยังไม่ตื่นเนี่ย
จ้ะ แชะก่อนอย่าพึ่ง
เออ
เหนื่อยเนาะ มึงลุกขึ้นมาทำไมวะเฮ้ย
เอ้ยนอนเฉยๆไปก็จบแล้วนี่หัวแตกไป
ยิงไม่โดนอ่ะ
เออกระเด็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเออเออเอ้ยอ้วกใส่ด้วยอ่ะ
เอ้ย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 
นี่หัวแตกอีกรอบนึง
โอ้กูสกูสาดกระสุนปืนเถอะกูรู้สึกว่ากูยิงไม่แม่นหรอก
เออ
เมนูเอล่าอยู่ไหน ร้องเพลงซะละ
เพลง
อีนี่อารมณ์ดีไปไหม
เออ
เฮ้ยหนูอยู่ไหน มาละ
เออ
ร้องเพลงสนุกสนานเนี่ยบอกแล้วอารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่ข้าวข้าวเซอร์ขา
แล้วก็
Are you all right?
เป็นไรเป้า
ตกลงอีเจแก ชอบเคา
Thank God
น่าจะใช่น่าชอบเคาเซอร์ก็สุดท้ายก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าเคาเซอร์ถึงแยกตัว
น์เซอร์หรือ
I'm so sorry.
ออกไปไง
อืม
I got scared and I...
ขอโทษว่ะขอโทษขอโทษว่ะขอโทษค่ะฉันกลัว
I...
ขอโทษ
You singing.
แต่ว่าเธอร้องเพลงอ่ะ
You want to draw attention to yourself right now?
ไม่อย่าจะอย่าเรียกศัตรูมาดิอย่าอย่ามันจะทำให้ศัตรูมันสนใจนะอะไรเงี้ย ฮะ
Whenever I got scared of the dark,
อืม
แล้วฉันกลัว ความมืด
my mother would sing to me.
ฉันจะ แม่ของฉันสอนให้ฉันร้องเพลงอ๋อจะได้ไม่
อ๋อ
กลัวความไม่ไม่กลัวความ
You were singing that at the church too, right?
มืดอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยร้องเพลงที่ที่โบสถ์นั้นใช่ไหม
It's not safe here. We should keep moving.
มันไม่ปลอดภัยนะต้องไปกันต่อเร็ว
ดูสิซอมบี้นอนเกลื่อนขนาดนี้
เออ นอนดูทอยนอนเซ็กซี่ไอ้นอนเซ็กซี่มากอะเย้เค แบบอะไรเงี้ย
Wait, I know that voice.
ฉันจำเสียงนั้นได้อ่าฮะเสียงอะไรวะไม่เห็นได้ยินเลย
It's Javier.
มันจาเวีย
จะเวล
ได้โปรดที่รักเอ้ยมาเถอะกลับบ้าน
กลับบ้านซะ โอเค
พ่อขาอ้าวพ่อมึงเหรอ
เออเอาพ่อ
อ้าวดีสิพ่อมึงตายแน่นอนงานนี้กูไป ตื้อพ่อมึงนอน
Javier has a daughter?
ลูกของจาเวียกันเหรอ
That doesn't matter now. Let's go after her.
ไม่สำคัญ หรอก
ไปหามัน
ต้องตามเธอไปแล้วอ๋อจ้ะ แม่งก็ลุกมัน
ไง
ขวาพี่ขวาเออซ้ายพี่ซ้าย
ไอ้ตัวนั้นตื่นไหมเออตื่น
เออ เออ
อ่าเรื่องมา
เออ เออ reload
โอ้ยเยอะไปไหนพี่
เฮ้ยซอมบี้ธรรมดาไม่ต้องกลัวหรอกซอมบี้ธรรมดาเองกลัวอะไรวะ ซอมบี้
แมงสาบค่อยกลัวใช่ไหม
เออนั่นแหละ
เฮ้ย เต็มหน้ากูเลยเลือดเนี่ย
สุดยอดแล้วโคตรใกล้เลยเมื่อกี้เย็ดเค
เฮ้ย
อย่างใกล้อ่ะ
แม่งกำลังชักเลือด
เมนูเอล่า อ่ะอ๋อ ซี จี ทีเดียว เมนูเอล่า จาเวีย
My
เมนูเอล่า
All of these I've done
ทั้งหมดนี้ฉันทำเพื่อเธอนะ อืม
all
เธอต้องทำตามตามที่ฉันทำไว้ตามแผนฉันสิบห้าปีที่แล้วอ่ะ
สิบห้าปี
Will prevent the transformation.
อ่าเพื่อเพื่อไม่ให้มันเกิดการกลายพันธุ์อะไรเงี้ยฮะได้โปรดเธอที่รัก ทนหน่อยนะอะไรอ่ะ คนที่ให้วัคอะไรนะวาโรนิก้าวัคไวรัสกับเธอมันจะได้ผลโอ้วาโรนิก้าเลยเหรอ
วอนิก้า เออ
เอาภาพวาโรนิก้ามาเกี่ยวด้วยเหรอ
ใช่
นี่ใครเนี่ยเฮ้ยโจร
ชาวบ้านธรรมดา
Skin that
อเมริกันจะเอาเลี้ยงลูกฉันไปไม่ได้อืม
Only I
อืม
เออฟา
มีฉันเท่านั้นที่เป็นพ่อของเธอที่ช่วยเธอได้อ่า เอาท่านอ่ะ
อ๋อน้ำ
แล้วกูก็โดนไงแล้วกูก็โดนง่ายๆอย่างนี้แล้วลีออนหนูอยากว่ายน้ำเย้
เย้
ไม่ด้วยล่ะเดี๋ยวพอทำสัตว์น้ำให้มันจะโดดต้องไปตรงนี้
Life of horror Claire.
เวโรนิก้าก็เป็นอะไรนะไอ
ในเรื่องของแคร์
ในเรื่องของแคลร์ใช่ครับเป็นคนเวโรนิก้าที่ไปเจอมาเพราะว่านี่อันนี้เกี่ยวด้วยอืม
แล้วก็จะไปเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเรื่องไปวานิก้าใช่ไหม
อ่าฮะ อาจจะอย่างนั้นใช่
อ้าว
เย้
อ้าวเอส
S
อ๋อ
R S R
อ๋อเอส
S R
อ๋อ บี
ถุย S S
เออ
no damage bonus no bonus นี่นนมึงนน damage ด้วยเหรอวะถามจริงเหรอมึงบ้าปะเนี่ย
เออ
โคตรจะ impossible rule เลยทีเดียว
โอ้เกินอะไร
Hunter Grenade
อ่า
Hunter Type R Dam Worker Zombie
เดี๋ยวดี
Anubis ไอตัวเมื่อกี้ใช่ไหมเออไอตัวที่แบบยึงยึงยึง
อบิส เออ อะไร
Infiltration ไออันนั้น Torrent ไว้ปล่อยบิด
อะไร เดี๋ยวพี่ทำเลยพี่ทำเลย ผมผมจะไม่ยุ่งแล้วครับ
Customize นี่ไงมี capacity กับอันนี้
เอากระสุน
stopping power เอา stopping power ดีกว่ามั้ง
อืม stopping power นี่เหรอ
ก็คือยิงมันจะตันน่ะ stopping คือหยุดไงเออ
อ๋อ อ๋อ เอาเดี๋ยว
แต่กูจะอัปเกรดเดี๋ยวจาก capacity
อ่ะ
มึงชอบทำตามที่มึงบอก
วอด
แค่นั้นแหละ
ก็มึงบอกกูเองแล้วมึง
ไอ้คือกูกวนกูกูตีน่ะ อ้าว มีสตีฟสตีฟสอะไรนะ
มึงใคร
สตีฟจ็อบเป็นแคร์กูเป็นแคร์ดีกว่า
สตีฟ ทุย โถ
อย่างน้อยก็กูจำหน้ามันได้
อย่างน้อยกูก็จำทำได้เลยนะ
แต่เดี๋ยวก่อนตบจับตัด part ก่อนดีไหมเออไม่เล่นเล่นชั่วโมงเลยพี่ตัดเองดีกว่า เออไม่ต้องอันนั้นหรอก
เอาเอาเอาจากนั้น
เนี่ยระเบิดไอ้ระเบิดอะใช้ยังไงเนี่ยคือมันต้องใส่เป็นอาวุธเว้ยเออ
ใส่เป็นอาวุธอ๋อ
ไปใส่ซะกูไม่ใช้
ไม่กูไม่ใช่เหมือนกัน
เล่นมาทั้งหมดนี่ยังยังยังไม่ได้ใช้ปืนอื่นเลยที่เล่น
แม็กนัมยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
เล่นจากเมื่อกี้ไปยังไม่ใช้ปืนอื่นเลยนะจะว่าไปอ่ะ
โอ้ ถอดแม่งให้หมด
ก็ถอดไปดิ
เออ
เออถอดไปหมด
เออ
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 เออ แล้วอย่ามาแล้วอย่ามาให้กูบอกว่าต้องใช้อีกนะ
จบยัง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหอะเอาที่มึงสบายใจไปพร้อมยัง
มาสองปืนพอ
โอเค โอเค
ช็อปเปอร์ใช้ปืนหน่อย
โอเค ไม่รู้ว่ากูเป็นใครกูจะน่ารักคนเดียว ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ